ผู้จัดแอนทองก็เดินหน้าประกาศชัยที่คว้าหัวใจแฟนๆละครหน้าจอไว้ในกำมือด้วยการควงสองสาวเพื่อนรักหักเหลี่ยมแซ่บพลอยเชอร์มานและจุ๋ยวรัทยาจากละครสามีตีตรา มาเล่าเบื้องหลังที่ซีดโอยิ่งกว่า เพราะทั้งพลอยจุ๋ยรวมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่แอนคุมเข้มทุกอารมณ์ทุกซีน ตั้งแต่เลิฟซีนพลอยโป๊ปยันแอคชั่นพลอยจุ๋ยจนประสบความสำเร็จสมใจผู้จัด โดยสาวจุ๋ยออกปากเลยว่าเป็นที่สุดในชีวิตของละครทั้งหมดที่เคยแสดงมาทั้งยากทั้งมันแฟนๆห้ามพลาดเบื้องหลังสามีตีตราในสามแซ่บคืนนี้ห้าทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
ไง หลังจากจบสีสันบันเทิงวันนี้ ตรึงรีโมทไว้ดูละครที่แซ่บที่สุดใน สาม โลกสามีตีตรากันต่อเลยนะคะ เพราะว่ากำลังเข้มข้นสุดๆ เมื่อสายน้ำผึ้งงัดแผนเด็ดมาทำให้คุณกรัตและพิสุทธิ์ต้องบ้านแตก <gasps> พลาดไม่ได้เด็ดขาดกับคุณผู้ชม ส่วนวันนี้นะคะแหวนก็ต้องขอขอบคุณทุกพิธีกรจาก บี บี วันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ